พบกับผม Toze Channel ต่อครับที่ R-gard cafe ครับแต่ว่าเป็นส่วนของที่พักนะครับและเป็นที่พักที่แบบเป็นแบบพิเศษด้วย เพราะว่านอกจากมีแบบ รูปทรงเป็นเรือแล้วทรงเป็นเรือแล้วนะครับ อันนี้ยังเป็นที่พักแบบกลางน้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาที่ผมแบบ ถือกล้องหรือว่า มือถืออะไรอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะถ้าพลาดไปซ้ายหรือขวาก็ตามนะครับ ตกน้ำแน่นอน 100%อันตรายมากๆ และลมก็ค่อนข้างเย็นซะด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องใช้ความระมัดระวัง มากเป็นพิเศษ นะครับผม ก็เสียวอยู่ครับ ไม่ใช่ไม่เสียว แต่วิวดีไหมครับ ดีดีแน่นอนครับ เพราะว่าข้างๆเป็นน้ำเลย นะครับ สวยมากๆ เดินไปก็สั่นไปนะครับ ตอนนี้ นะครับผม ใช้ความระมัดระวังครับ ห้ามประมาท จะถึงเส้นชัยแล้วครับ โอเคครับ เรียบร้อย โอ้โห สวยมากๆ เป็นโดมเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีห้องจัดเลี้ยง นะครับ เป็นแบบเหมือนโซนที่พักของแต่ละคน นะครับ โอ้โห แบบมีทางเดินตรงนี้นี่แบบ มีพิเศษเลยนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ยังเข้าไม่ได้ มีเจ้าถิ่นดักอยู่หลายต่อหลายตัวด้วยกัน นะครับ โอ้โห เป็นทางเดินเป็นเหมือนสามแยกเลยนะ ครับผมโทษครับ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ ขออภัยคนที่นอนพักตรงนี้ด้วยนะครับ พอดีต้องการจะ เขาเรียกว่าอะไร พาคุณผู้ชมมาดู ว่าสวยขนาดไหนแล้วแบบว่า มีสไตล์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครดีนะครับผม และแต่ละห้องครับจะมีเบอร์เป็นของตัวเองขอโทษครับนี่ครับอย่างเช่นห้องนี้เบอร์9ห้องนี้เบอร์6นะครับ ประมาณนี้นะ ห้องนั้นเบอร์8ใช่ไหม มีเบอร์8แล้วห้องนั้นก็เบอร์7แน่นอน นะครับโอ้สวยๆ คร่าวๆประมาณนี้ครับ โอ้โหแบบ นี่เป็นร่องเลยนะเนี่ย พลาดไม่ได้เลย นะครับ เสียวจริงๆนะครับ นกก็มาเยอะด้วย นะครับ อันนี้ห้องสุดเลยนะครับ โอ้โห โอเค วิวสวยมากๆอากาศเย็นสบาย นะครับ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะมาพักที่ไหนในสุพรรณ ที่นี่แหละครับ ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอน นะครับผม ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับผมต่อกับรถสัญจรไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ